พี่นี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนค่ะพี่มานี่ก่อนนี่อย่าพลาดเลยนะคะ นี่หกล้อตู้10บานนะคะ มือเดียวป้ายแดงไมล์หลักหมื่นค่ะเข้าสดสดร้อนๆเลยสวยๆเลย มาดูกันค่ะไป นี่นะคะ6ล้อตู้10บานฮีโน่เวกเตอร์500 240 แรงม้าปี 65 ค่ะ ปีใหม่ๆ สวยๆ เลยค่ะ หน้าโฉมใหม่แล้วค่ะ นี่ สวยๆ เลย มา แล้วเขาเป็นตัว10น็อตด้วยนะพี่ แบบแข็งแรงเลยค่ะ นี่ไม่พอแค่นั้นนะยางยังเป็นมิชลินด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ ไป นี่นะคะ พี่ก็จะเป็นภายในเขาเลยค่ะ สวยๆเลยกลิ่นนี่ยังใหม่ๆติดจมูกอยู่เลยค่ะ พี่มาดูที่เบาะกันก่อนเลย เบาะนี่นะคะ แท้จากโรงงานเลยค่ะ ข้างหลังคือสามารถนอนได้สบายเลยค่ะพี่ นี่นะคะ ที่นั่งคนขับนะคะ เป็นแบบที่นั่งลมค่ะเบาะลมเนาะปรับตามน้ำหนักของตัวเองเลยนะคะ นี่ก็จะทำให้แบบเบาสบายค่ะ นี่นะคะเขาเป็นเกียร์กระปุกค่ะพี่6เกียร์เดินหน้าแบบ overdrive ค่ะ2-6เกียร์แบบ synchromesh ค่ะพี่ นี่นะคะเป็นคอนโซลของเขานะคะ สวยๆเลยพี่แอร์เดนโซแท้ติดตั้งจากโรงงานเลยค่ะพี่ขา นี่นะคะเป็นพวงมาลัยของเขานะคะ ยังสวยๆอยู่เลยค่ะพี่ไม่ลอกไม่อะไรแน่นอนเป็นแบบลูกปืนหมุนเวียนนะคะ มาอยู่ที่ หลักหมื่นนี่ค่ะ 30,000เองพี่โอ้โหน้อยมากเลย นี่นะคะคลัตช์ของเขานะคะ เป็นแบบไฮดรอลิกค่ะมีลมดันช่วยค่ะ และมีไฟแต่งข้างล่างด้วยนะพี่สวยๆเลย ไปดูตรงตัวเบรกกันเลยค่ะนี่ค่ะเป็นส่วนเบรกค่ะพี่ลมดันล้วน2วงจรอิสระเลยค่ะ กระจกของเขานะคะ เป็นของเซ็นทรัลล็อกค่ะระบบไฟฟ้าเลย นี่ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ เรามีระบบ ABS ป้องกันล้อล็อกด้วยค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับเราเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ภายในนะคะเราจะไปดูภายนอกกันต่อเลยค่ะไป นี่เรามาดูข้างล่างกันต่อเลยค่ะเดี๋ยวพาวนรอบรถเลยว่ามันสวยแค่ไหนพี่หนูบอกเลยนะคะ นี่เรายังไม่ได้เก็บงานเลยค่ะพี่สวยขนาดนี้นะคะเรากั้นมอไซค์ยังแบบแจ่มๆอยู่เลยพี่นะ เราไปดูภายในตู้กันค่ะไป นะคะจะเป็นภายในตู้เลยค่ะ นี่นะคะเป็นภายในตู้เลยสวยๆสวยมากเลยพี่ตู้เป็นลอนแล้วนะคะพี่เป็นลอนดียังไงนะคะ น้ำจะรั่วซึมยากนะคะ พี่ไม่ว่าจะขนของขนอาหารขนอะไร ก็จะหมดห่วงเรื่องน้ำรั่วซึมเลยค่ะ สเปคของเขานะคะ ความยาวอยู่ที่ 7.8 ค่ะ สูงอยู่ที่ 2.55 นะคะ และกว้าง 2.38 ค่ะ สเปคตามมาตรฐานที่พวกพี่ต้องการแน่นอน ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มาดูรถนี่เราก็จะพาดูวนรอบรถกันเลยค่ะ สวยๆเลยแทบไม่ต้องเก็บงานแล้วก็แบบ คุ้มอะหนูบอกเลยคุ้มน้ำมันของเขานะคะ บรรจุได้ 200 ลิตรกันเลยทีเดียว นี่นะคะ พี่ฟังแล้วยังต้องตกใจเลยค่ะหนูเปิดอยู่ที่ 1,590,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ พี่ๆอย่าลืมนะคะ หนูมีโปรลดล้างสต็อกทั้งลานเลยค่ะ ถ้าใครมาจองกับหนูหน้าลานลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานไปเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 0813039793 เลยค่ะ KUM ซื้อขายครบจบในที่เดียว
ว้าว